พูดถึงฟุตบอลโลกด้วย มิคเกลสันเปิดใจทันทีหลังทีมชาติไทย บุกแพ้ญี่ปุ่น ห้าต่อศูนย์ ควันหลงหลังเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษที่ทีมชาติญี่ปุ่น เบอร์หนึ่งของเอเชีย และอันดับ สิบเจ็ด ของโลก เปิดสนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่น เอาชนะทีมชาติไทย อันดับ ยี่สิบเอ็ด ของเอเชีย และอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก ซึ่งเป็นการประเดิมคุมทีมนัดแรกของมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ชาวญี่ปุ่น ไปด้วยสกอร์ ห้าต่อศูนย์ โดยหลังจบเกม นิโคลัส
เกม
มิเกลสัน ได้เปิดใจว่า เกมกับทีมชาติญี่ปุ่น เป็นเกมที่ยากมาก พวกเขามีโครงสร้างทีมที่ดี นักเตะมีความรวดเร็ว และเป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชีย สำหรับเกมนี้ที่เล่นแบ็กซ้าย แม้จะเคยเล่นมาก่อนในระดับสโมสร แต่ก็เป็นงานที่ยาก เพราะต้องเจอกับนักเตะที่มีความเร็วตลอด สำหรับมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือคนใหม่ของทีม เขาเป็นโค้ชที่ดีมาก และเป้าหมายกับทีมชาติไทยในตอนนี้ อยากจะพาทีมเข้ารอบในฟุตบอลโลก
เข้ารอบ
สองพันยี่สิบหก ให้ได้ และทำผลงานให้ดีในศึกเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ พีทีประจวบ เอฟซีได้อาทิตย์บุตรจินดาเติมคมแดนหน้า
จอ
มีรายงานเผยว่า พีทีประจวบ เอฟซี ได้ปิดดีลยืมอาทิตย์บุตรจินดา กองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ร่วมทีมในเลกที่สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยเจ้านุกในวัย ยี่สิบเก้า ปี ย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยอยู่ในชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ ไทยลีก เอฟ เอ คัพ และลีกคัพ ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ ในเลกแรก ลงเล่นในลีกไป หก นัด ทำหนึ่งแอสซิสต์ เอ ซี แอล ลงเล่น หนึ่ง นัด ยิง หนึ่ง ประตู เอฟ เอ คัพ ลงเล่น หนึ่ง นัด และลีกคัพ ลงเล่น หนึ่ง นัด ทำหนึ่ง แอสซิสต์ สำหรับอาทิตย์บุตรจินดา ผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุรินทร์ซิตี้ พิจิตร เอฟซี ชัยนาทฮอร์นบิล การท่าเรือ เอฟซี ชลบุรี เอฟซี และโปลิศเทโร เอฟซี